สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงกับการเดินทางไปประเทศไต้หวัน โดยเราจะเริ่มเดินทางกับสายการบิน EVA Air นะคะ พอใกล้ถึงนะคะก็จะเริ่มเห็นวิวเมืองแล้วค่ะ มีทั้งภูเขามากมาย ต่อกันด้วยเราก็จะไปผ่านตม.กันนั่นเองนะคะ โดยเดินตามป้ายไปเลยค่ะ อันนี้คือ ATK ที่เขาแจกนะคะ ก่อนไปตม.นั่นเอง เมื่อผ่านตม.แล้วเราก็จะไปรับกระเป๋ากันนะคะ นี่คือที่รับกระเป๋าของเราค่ะ มีพนักงานมาจัดวางกระเป๋าให้หยิบง่ายมาก ถึงเวลาเดินทางเข้าไทเปกันค่ะ เราจองโรงแรม N Hotel นะคะ ผ่าน booking.com นะคะ ร่วมกับ EVA Air นี่คือพื้นที่ส่วนกลางของโรงแรมนะคะ และห้องนอนที่เราจองก็คือเป็นแบบไม่มีหน้าต่างอยู่ใกล้ไทเปเมนและซีเหมินเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปที่สถานีซีเหมินนะคะ เพื่อที่จะไปวัดหลงซานนั่นเองค่ะ เพื่อไปสักการะบูชานะคะ วัดหลงซานเป็นวัดเก่าแก่ในไทเปนะคะ โดยคนส่วนใหญ่นิยมไปขอพรนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักนั่นเองค่ะ บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ แล้วด้วยความที่ผู้คนน้อยลงกว่าตอนกลางวันนะคะทำให้ภายในวัดเงียบสงบมากค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราสักการะบูชาเสร็จแล้ว เราก็สามารถไปเลือกซื้อเครื่องรางเรื่องราวต่างๆ ได้เลยที่เราสนใจนะคะ โดยเช็คได้ว่ามีเครื่องรางเบอร์ไหนหมดแล้วบ้าง และนี่นะคะก็คือส่วนหนึ่งที่เราซื้อมานั่นเองค่ะ เมื่อซื้อเครื่องรางมาแล้วอย่าลืม activate เครื่องรางนะคะ ที่กระถางธูปด้านหน้านั่นเองนะคะ ต่อมาไปเดินตลาดกลางคืนกันค่ะ ข้างวัดหลงซานนั่นเอง ซึ่งมีทั้งตลาดฮวาชีและ Guangzhou นะคะ ไม่รู้อ่านออกเสียงถูกไหม แต่ว่าของขายเยอะมากเลยค่ะ นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เราไปลองกินมานั่นเองนะคะ และขอปิดท้ายด้วยเต้าหู้เหม็นวันนี้ค่ะ